คิ้วหนาของธีรวัฒน์กระตุกทีเมื่อเขาขับรถมาจอดรออยู่หน้าบ้านอาคิรา และพบว่าคนที่มาส่งเธอกลับเป็นชายหนุ่มคนหนึ่งที่เขาไม่เคยเห็นหน้า ความโกรธลามเลียทั่วร่างจนใบหน้าคมคายบิดเบี้ยว ดูขัดกับบุคลิกของเขายิ่งนัก ร่างสูงถลาลงจากรถอย่างรวดเร็ว กระแทกประตูรถดังปั้ง ทำให้คนที่ยังยืนคุยกันอยู่หน้ารั้วบ้านหันมามองในทันที ธีรวัฒน์เร่งฝีเท้าเข้าใกล้คนทั้งคู่ ขณะเดียวกันก็เห็นสีหน้าตกใจเล็กน้อยของสาวเจ้า แล้วก็ตามมาด้วยสีหน้าลำบากใจ เธอน่ะเหรอลำบากใจ เขาสิ โดนเธอทำให้ใจลำบากจนจะระเบิดออกมาจากอกด้วยความโกรธอยู่แล้ว เขามาดักรอเธอที่หน้าบ้านแต่เกือบสองชั่วโมง พอเธอมาถึงเขาก็แทบจะพ่นไฟได้ อากิราจงใจโกหกเขา และพอเขาจับได้กลับทำหน้าลำบากใจ แค่นั้น เออ ทีม หญิงสาวกล่าวตะกุกตะกัก เธอกำลังยืนอยู่ระหว่างกลางผู้ชายสองคน ด้านขวาเป็นเพื่อนร่วมงานหนุ่มผู้อ่อนโยน ตอนแรกวรดิตถูกส่งมาเพื่อช่วยแนะนำงานแก่เธอ เพราะงานทนายความเก่าที่อังกฤษนั้นมีระบบการทำงานที่ไม่เหมือนกันกับที่ไทย ตัวบทกฎหมายก็ไม่เหมือนกัน ถึงเธอจะเคยเรียนปริญญาตรีที่ไทย แต่เมื่อร้างราไปนานก็ต้องมีคนคอยช่วยแนะนำให้ ถ้าไม่ติดว่าถูกคุณหญิงนาฏบังคับให้กลับมา เธอคงยังคงอยู่ที่อังกฤษต่อไปเรื่อยๆ ไม่ต้องมานั่งลำบากเรียนรู้งานใหม่แบบนี้ และหลังจากรู้จักกันไม่นาน วรดิตก็อยากจะเลื่อนขั้นจากเพื่อนร่วมงาน แล้วเริ่มเข้ามาจีบเธอแทน ส่วนด้านซ้ายของเธอเป็นผู้ชายใจร้ายที่เธอดันไปตกหลุมรัก ซึ่งตอนนี้ใบหน้าของเขากำลังบูดบึ้งได้ที่เชียว ก็เธอไปโกหกเขาไว้นี่ จะไม่โกรธก็คงแปลก เมื่อเห็นสีหน้างงๆของชายหนุ่มอีกคน อากิราจึงรีบแนะนำทั้งสองให้รู้จักกัน ทีม นี่คุณดิด เป็นเพื่อนร่วมงานของฉันเอง คุณดิดคะ นี่ทีม เป็นคู่หมั้นของเธอ ธีรวัฒน์รีบแทรกเสียงห้วน ก่อนจะรวบเอวบางเข้าหาแสดงถึงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ซึ่งก็ทำให้วรดิตหน้าเสียไป แต่ก็แค่ครู่เดียวเท่านั้น ขอบคุณที่มาส่งคู่หมั้นของผม แต่นี่ก็ดึกแล้วคุณรีบกลับไปเถอะ อากิราแหงนมองหน้าคนพูดซึ่งซ้อนอยู่ด้านหลังอย่างปลงๆ ก็ยังดีที่เขาไม่ไล่ตะเพิดวรดิตรุนแรงกว่านี้ ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวก่อนนะครับ พรุ่งนี้เจอกันที่บริษัท ชายหนุ่มไม่วายหยอดทิ้งท้ายก่อนจากไป ทำเอาคนที่ยังอยู่หน้าเขียวคล้ำด้วยความไม่พอใจ ไหนบอกว่ามากับผู้หญิง ธีรวัฒน์กล่าวเสียงแข็งหลังจากที่รถของวรดิตออกตัวไปแล้ว ทีมสนด้วยเหรอ อาคิราถามกลับขณะมือบางไขกุญแจบ้านอย่างคล่องแคล่ว เวลานี้ทุกคนในบ้านหลับกันหมดแล้วจึงไม่มีใครมาเปิดให้ได้ ธีรวัฒน์กระพริบตามองหญิงสาวปริบๆไม่เข้าใจคำถามของเธอเท่าไหร่นัก สนสิเธอเป็นคู่หมั้นฉันนะ ก็แค่หลอกๆอีกไม่นานเราก็ต้องเลิกกันแล้ว ฉันอยากทำอะไรคงไม่ต้องรายงานนายทุกเรื่อง เธอตอบอย่างรำคาญขาเรียวก้าวฉับๆเข้าไปในบ้านซึ่งร่างสูงของชายหนุ่มก็ก้าวตามมาติดๆเอแคลร์ ธีรวัฒน์ดุเสียงเข้มก่อนจะคว้าแขนของเธอเอาไว้เมื่อเธอทำท่าจะผละไป อาคิราหันกลับมามองด้วยแววตาไม่พอใจนัก คงถึงเวลาต้องตัดไฟแต่ต้นลมซะแล้ว นายหึงหรือยังไง ธีรวัฒน์มองหน้าเธอราวกับคนเพิ่งโดนชก เขาเนี่ยนะหึงเธอ ไม่มีทาง ตลกแล้ว ถ้าไม่หึงแล้วจะมาสนทำไม ว่าฉันจะออกไปกับผู้ชาย อันที่จริงเธอเองก็รู้ว่าเขาไม่ได้หึงหรอก แต่ด้วยนิสัยของธีรวัฒน์เขาเป็นเด็กที่ถูกตามใจมาตั้งแต่เล็กอยากได้อะไรก็ต้องได้ แถมยังเป็นคนที่มีความสามารถล้นเหลือแค่พยายามนิดๆหน่อยๆก็ได้อะไรมาโดยง่าย ผิดกับหลายๆคนที่พยายามมากกว่าหลายเท่าจึงจะเก่งได้เท่ากับเขา เรื่องผู้หญิงก็เหมือนกันแค่กระดิกนิ้วนิดเดียวก็มากันเป็นขบวน พอมีสักคนที่เลิกสนใจเขาก็เลยรู้สึกขัดใจเหมือนเด็กโดนแย่งของเล่น ยิ่งเธอเคยรักเขาหัวปักหัวปั๊มขนาดนั้น พอเธอเปลี่ยนไปเขาก็เลยโมโหไม่ได้เกิดนึกรักอะไรขึ้นมาหรอก คิดมาถึงตรงนี้หัวใจดวงน้อยๆของเธอก็เริ่มบีบอีกแล้ว แต่ยังไงเธอก็ต้องรักษาไม่ให้มันแตกสลายอีกรอบ จึงจำต้องยั่วโมโหเข้าไปแบบนี้สุดท้ายธีรวัฒน์ก็คงเลิกต่อแยเธอเอง เธอเป็นผู้หญิงออกไปไหนมาไหนกับผู้ชายสองต่อสองต่อกลางคืนมันน่าดูที่ไหน เกิดมีนักข่าวมาเห็นเข้าเขาจะได้หาว่าฉันโง่โดนสวมเขาน่ะสิ แม้จะทำใจไว้แล้ว แต่คำพูดร้ายกาจนั่นก็ยังคงทะลุกำแพงเหล็กเข้ามากระทบใจของเธอจนได้ ดวงตากลมโตเริ่มมีน้ำเอ่อแต่เธอก็กระพริบตาถี่ๆไล่มันออกไป ธีรวัฒน์คำรามอย่างหัวเสียเขาไม่ได้อยากจะพูดแบบนั้น แต่เธอนั่นล่ะยัดเยียดข้อกล่าวหามั่วๆมาให้ เขาไม่ได้หึงเธอสักหน่อย ถ้าอย่างนั้นก็เลิกกันซะสิ ฉันจะได้ไปคบกับคุณดิดได้อย่างเปิดเผยสักที ธีรวัฒน์หน้าชาเหมือนโดนตบอาคิราที่รักเขามาเป็นสิบปีเนี่ยนะรักไอ้หน้าจืดนั่น เธอชอบมันเหรอ คิดว่าฉันจะเชื่อหรือไง เขาเอ่ยพร้อมกับส่งเสียง <laughs> ในลำคอ ใช่ ฉันชอบเขา เชื่อไม่เชื่อมันก็เรื่องของนาย คุณเด็กเขาดีกว่านายเป็นร้อยเป็นพันเท่า เขาทั้งอ่อนโยนใจดี สุภาพ และที่สำคัญเขารักฉันมากด้วย ฉันไม่สนหรอกว่ามันจะรักเธอ เพราะตราบใดที่เธอยังเป็นคู่หมั้นของฉัน เธอก็ไม่มีสิทธิ์ไปรักผู้ชายคนไหนทั้งนั้น ธีรวัฒน์ขู่คำรามก่อนจะรวบตัวหญิงสาวเข้ามาจูบอย่างรุนแรง อากิราตกใจจนทำอะไรไม่ถูก มือไม้พลันอ่อนแรง พยายามดันตัวเขาออกแต่ก็ช่างไร้ผล ธีรวัฒน์รุกล้ำเข้ามาอย่างร้อนแรง คนที่ไม่เคยจุมพิตมาก่อนถึงกับจะทรุดลงไปกองอยู่กับพื้น โชคดีที่มีแขนอันแข็งแรงของเขาประคองไว้ พอหญิงสาวไม่ต่อต้าน ไม่นานชายหนุ่มก็เลื่อนจุมพิตมาที่ลำคอระหง สอดมือหนาเข้าไปในเสื้อเชิ้ตตัวสวย อากิราตัวเกร็งในทันที นี่มากเกินไปแล้ว ปล่อย เธอเอ่ยเสียงแผ่ว ไม่ ฉันจะพิสูจน์ให้เธอดูว่าจริงๆเธอยังรักฉันอยู่ แล้วมือหนาของเขาก็ซุกซนไปทั่ว ชายหญิงทั้งสองไม่ได้รับรู้เลยว่า ตอนนี้พวกตนกำลังยืนอยู่กลางห้องโถงหน้าประตูบ้าน ซึ่งเปิดโล่งอย่างเห็นได้ชัด ทันใดนั้นเสียงหวีดร้องแหลมบาดหูก็ดังขึ้น ทำให้ธีรวัฒน์กระเด้งตัวออกจากอากิราโดยพลัน ร่างแบบบางที่เพิ่งจะโดนสูบพลังงานไปหมด จึงได้แต่ยืนซวนเซอย่างคนหมดแรง คุณผู้หญิงคะ เบื้องหน้าคนทั้งคู่ คุณหญิงนาฏได้สลบลงไปกองกับพื้นเรียบร้อยแล้ว บรรดาบ่าวไพร่รีบเข้ามาประคองท่านกันยกใหญ่ อากิราก็เมาตัวเองในเสื้อผ้าที่หลุดลุ่ย หน้าซีดขึ้นฉับพลัน ส่วนคนก่อเรื่องก็เอามือลูบหัวอย่างปลงตก เขาไม่น่าใจร้อนปล่อยอารมณ์พาไปแบบนี้เลย ทั้งๆที่ปกติก็ไม่เคยเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นแท้ๆ